นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกของไทยนั้นนะครับ ก็พบว่าได้มีการลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ซึ่งปรากฏว่าทางด้านของเครือเจริญโภคภัณฑ์มูลนิธิ ซี พี ได้มีการชู สาม แผน ร่วมเดินหน้าฟื้นฟูระบบนิเวศ สร้างสมดุลและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และก็เดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนรอบทะเลสาบสงขลาครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุง ติดตามครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ณจุดชมวิวทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง โดยมีทางด้านของนายรัฐศาสตร์ ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง และนายจอมกิตติสิริกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหาร ด้านพัฒนาความยั่งยืนภาครัฐ และกิจการสัมพันธ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมให้การต้อนรับครับ นางสาวแพทองธารบอกว่าขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอส่งแรงใจให้กับประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รับฟังการบริหารจัดการน้ำ ปัญหาทะเลตื้นเขิน การเดินหน้ากำจัดวัชพืช ปัญหาผู้เลี้ยงควายน้ำ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา และแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ นอกจากนี้นายกของไทยยังได้มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีทุกกระทรวงนั้น ลงพื้นที่เพื่อตรวจราชการ และก็รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะผลักดันการดำเนินนโยบายต่างๆของภาครัฐ ร่วมกันกำหนดเป้าหมายการพัฒนาระยะ ห้า ปี ก็คือตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี เจ็ดสิบ ก็คือการพัฒนาการท่องเที่ยว การเกษตร อุตสาหกรรมชีวภาพ สู่ผลิตภัณฑ์ และบริการมูลค่าสูงอย่างยั่งยืน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และนำไปสู่สังคมเป็นสุข เตรียมพร้อมที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมครม.สัญจรครั้งแรกของปีนี้ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาอีกด้วย ทางด้านของนายจอมกิติสิริกุลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารด้านพัฒนาความยั่งยืนภาครัฐ และกิจการสัมพันธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์ก็เปิดเผยว่าเครือเจริญโภคภัณฑ์มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท ซี พี นั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับสำหรับนโยบายการพัฒนาทะเลสาบสงขลายั่งยืน ซี พี Green Lagoon เพื่อที่จะเดินหน้าสนับสนุนการแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูระบบนิเวศของทะเลสาบสงขลาโดยมีเป้าหมายหลักก็คือการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน มีแผนการพัฒนา สาม แผนงานหลักแผนงานที่หนึ่งนะครับก็คือการอนุรักษ์ปกป้องและการฟื้นฟูระบบนิเวศทะเลสาบสงขลาโดยมุ่งเน้นไปที่การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและการสร้างบ้านปลาเพื่อที่จะฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศของทะเลสาบครับ ส่วนแผนที่สองก็คือคนต้นแบบสร้างอาชีพ ส่งเสริมการทำประมงพื้นบ้านและชุมชนอย่างยั่งยืน มีการฝึกอบรมและการพัฒนาทักษะให้กับชาวประมง เพื่อที่จะเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิต แผนที่สามนะครับก็คือการผนึกกำลังทุกภาคส่วน สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชนและชุมชน เพื่อให้การพัฒนานั้นเป็นไปอย่างดี มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนครับ ทั้งนี้เครือ ซี พี ยังได้สนับสนุนนวัตกรรมธนาคารสัตว์น้ำระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจ ยกตัวอย่างนะครับก็คือปูม้า ปูดำ และปูแสม โดยจะช่วยฟื้นฟูประชากรสัตว์น้ำในพื้นที่บริเวณทะเลสาบสงขลาให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ มีพื้นที่ปฏิบัติการครอบคลุมทั้ง แปด แห่ง สาม จังหวัด สิบห้า อำเภอด้วยกันนะครับได้แก่ที่จังหวัดสงขลา แปด อำเภอ ก็คือที่ระโนด กระแสสิน สทิงพระ สิงหนคร สงขลา ควนเนียง บางกล่ำ หาดใหญ่ ส่วนที่พัทลุงมี ห้า อำเภอนะครับ ก็คือควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว ปากพยูน แล้วก็ที่นครศรีธรรมราช สอง อำเภอครับ ก็คือชะอวด และก็หัวไทร รอบพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ทั้งนี้ปรากฏว่าผลการดำเนินงานภาพรวมที่ผ่านมานั้นก็สามารถสร้างบ้านปลาหรือว่าซังจำนวน ห้าร้อย หลัง สามารถปล่อยพันธุ์ปลาน้ำนะครับ หรือว่าพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน ตัว นอกจากนั้นยังสามารถที่จะดำเนินการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเกษตรกร พร้อมกับสร้าง หลักสูตรไทยลากูนนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าปลูกจิตสำนึกเด็กและเยาวชนในชุมชนรอบลุ่มน้ำทะเลสาบให้หันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยผนึกกำลังร่วมกันกับเขตพื้นที่อนุรักษ์ทะเลสาบสงขลา ยี่สิบ เขตด้วยกัน เครือเจริญโภคภัณฑ์โดยมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทหรือว่า ซี พี นั้นก็ให้ความสำคัญอย่างมากครับกับการดำเนินงานด้านความยั่งยืนของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลของชาติโดยยึดหลักการบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐเอกชนและก็ชุมชนท้องถิ่นเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อไปโครงการเหล่านี้ไม่เพียงช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศแต่ยังสามารถช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสามารถสร้างอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยรอบพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ